สวัสดีค่ะ หญิงโรจนีประกันครบวงจรมาแล้วจ้า วันนี้นะคะอยากจะมาเล่าถึงการใช้สิทธิ์ของประกันสุขภาพแบบใช้ยังไงให้เราได้ใช้สิทธิ์ตามที่เรามีแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะคะเพื่อนๆ ท่านใดที่ถือประกันสุขภาพไว้นะคะ ลองฟังคลิปนี้ดูนะคะว่าท่านใช้สิทธิ์ได้ครบหรือยังค่ะ สำหรับการมีประกันสุขภาพเนาะส่วนใหญ่จะต้องเป็นแบบผู้ป่วยในใช่ไหมคะถึงจะเคลมได้นะคะ แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าในกรมธรรม์ฉบับนั้นค่ะ หากว่าเราเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วเราไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลค่ะ ภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุนะคะ เรายังมีวงเงินในการรักษาครั้งนั้นด้วย ถึงแม้ว่าครั้งนั้นเนี่ยจะเป็นการเกิดอุบัติเหตุที่คุณหมอให้เป็นผู้ป่วยนอกเท่านั้นนะคะ เราสามารถเบิกค่ารักษาได้นะตรงเนี้ยนะคะ ทราบกันหรือเปล่านะคะ ส่วนวงเงินจะเป็นเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆต้องไปดูในกรมธรรม์ค่ะว่าเพื่อนๆซื้อแผนไหนไว้นะคะ บางแผนค่ะก็จะเป็นการระบุค่ารักษาไว้เลยค่ะว่าต่อครั้งเท่าไหร่นะคะ บางแผนก็จะเป็นแบบเหมาจ่ายตามจริงที่เพื่อนๆเลือกแผนนั้นไว้นะคะ แต่ละฉบับแต่ละเล่มแผนประกันจะไม่เหมือนกันเนาะเพื่อนๆต้องลองไปดูนะคะ แต่ใช้สิทธิ์ได้แน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นผู้ป่วยนอกจากการเกิดอุบัติเหตุนะคะ แต่ขอย้ำนะคะว่าต้องไปภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ หลังจากเกิดเหตุนะคะ แต่ก็มีอีกนิดนึงค่ะ ก็คือถ้าเกิดคุณหมอนะคะ นัดรักษาติดตามอาการค่ะ ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 เป็นต้นไปนะคะ ตัวนี้จะไม่สามารถเคลมต่อเนื่องได้นะคะ จึงเป็นที่มานะคะว่าถ้าเพื่อนๆมีประกันสุขภาพ 1 ฉบับนะคะ อยากแนะนำให้เพื่อนๆมีการวางแผนประกันอุบัติเหตุเพิ่มด้วยอีก 1 ฉบับค่ะ เพราะเราไม่ทราบแน่เลยค่ะว่าอุบัติเหตุแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องรักษากันกี่รอบกว่าจะหายนะคะ จะต้องรักษาวงเงินเท่าไหร่นะคะ ซึ่งก็อยากให้เพื่อนๆลองไปดูนะว่าเฮ้ยเรามีประกันอะไรไว้แล้วบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ